เอาตัวนี้ผมมาอัดคลิปให้อาจารย์ฟังนะครับ เป็น C C หกไอ้ C สี่ สาม ผมเฮ็ดลงจังหวะเสียดเสียงเมื่อคืนนี่ครับนี่ลองฟังครับ ดีกว่า E สามหกสาม เยอะนะครับ ดีตัวนี้มีแบ่งครับ ฟังเสียงครับ เปลี่ยนเสียงได้เลยครับตัวนี้ เล่นง่ายครับ อ่า เปลี่ยนเสียง เล่นมือเดียวเนาะมันก็เลยกดเบสบ่ได้ อ่า เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงอีก ผมจะเปลี่ยนจังหวะใหม่ได้ป่ะที่นี่อ่าจังเปลี่ยนจังหวะใหม่สามชา อ่าโซโล่กลอง สามชาคู่ดิสโก้ครับอ่าสามชา เปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง อ่าเปลี่ยนเสียงอีก เปลี่ยนเสียงอีก เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง อ่าโซโล่กลอง โซโล่กลอง ผมเปลี่ยนจังหวะไหมนะครับ หมอลำ อ่าโซโล่กลองเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง อ่าเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนจังหวะไหม กลองเงา เปลี่ยนเสียง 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 อ่าเปลี่ยนจังหวะไหม ลำวง อ่าเปลี่ยนเสียง อ่าเปลี่ยนเสียง อ่านี่คือเสียงแต่งหมดเลยครับ เอาไปเล่นได้เลยครับ เนี่ยเสียงทรัมเป็ต อ่าเสียงบาส อ่าประมาณนี้ครับอาจารย์